สวัสดีครับผม วันนี้เอี่ยวโพแดงสิพามาเฮ็ดหมูสามชั้นนะครับ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเด้อครับผม นี่ครับ หมูนี่ก็หั่นขนาดนี้ครับ ล้างเรียบร้อยครับ ล้างให้สะอาดครับผม แล้วก็มาหั่นนะครับ ชิ้นขนาดนี้ก็ได้ครับผม ครับ เดี๋ยวผมสิมาปรุงเครื่องครับผม ปรุงเครื่องครับ บ่ต้องหยังมากมายครับผม นี่ครับ ผงชูรสครับผม น้ำตาลทรายครับ ที่สำคัญครับ หมูทอดน้ำปลาก็ต้องมีน้ำปลาครับ น้ำปลา 1 ช้อนก่อน จัก 2 ช้อนก่อนครับ เดี๋ยวสิเค็มครับ แล้วก็หมัก แล้วก็มาชิมเบิ่งก็ได้ครับ พริกไทยป่นครับ ใส่น้ำปลาไป 2 ช้อนพอดีครับ สำหรับหมูประมาณเกือบโลนี่ครับ ขยำให้เข้ากันครับผม จากนั้นนะครับ ใส่ไข่ไก่ครับผม ครับ ใส่ลงไปครับ ยำครับ เข้ากันครับ ขยำให้เข้ากันแล้วก็หมักไว้สัก 10 ถึง 20 นาทีก็ได้ครับ หลังจากนั้นค่อยมาใส่แป้ง ใส่แป้งทอดกรอบนะครับผม นี่ครับ หมักไว้ก่อนครับผม หมักไว้ประมาณจักเกือบ 20 นาทีแล้วครับผม ครับ มาใส่แป้งครับ ใส่แป้งทอดกรอบครับ แป้งโกกีก็ได้ แป้งทอดกรอบห่อสีเหลืองๆ ก็ได้ครับผม นี่ครับ ใส่ประมาณจัก 3 ช้อนครับ 3 ช้อนก่อนครับ แล้วก็ขยำกันครับผม เข้ากัน ถ้ามันเหนียวหลายก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยครับ เติมน้ำไปจักหน่อยหนึ่งครับ ขยำครับให้เข้ากัน ขยำเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ ใส่แป้งประมาณนี้ เดี๋ยวไปทอดกันครับผม นี่ครับ วิธีก็ง่ายๆ ครับ บ่ต้องหยังยุ่งยากมากมายครับผม นี่ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเฮ็ดง่ายๆ ครับ ก็สิไปทอดแล้วครับผม ก็มาทอดแล้วครับผม ตั้งกระทะใส่น้ำมัน เปิดไฟครับ ให้น้ำมันร้อนจักหน่อยค่อยเอาหมูลงเลยครับผม ครับ น้ำมันร้อนแล้วก็นะครับ ใส่หมูครับ ใส่หมูลงไปครับผม ครับ ใส่ไปทีละชิ้นก่อนเด้อครับเด้อ ผมก็ใส่หมูไปแล้ว จากนั้นก็หรี่ไฟลงให้ไฟอยู่ระยะกลางเลยครับผม อย่าให้ไฟร้อนแฮงครับผม เดี๋ยวหมูมันสิไหม้ก่อนครับ ครับ ก็ทอดไปเรื่อยๆ ครับ ไฟกลางๆ ครับผม ครับผม ก็สุกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ สักครู่เดียวขึ้นแล้วครับ สีสันสวยงาม เรียบร้อยครับผม สามชั้นทอดน้ำปลาครับ ฉ่ำๆ ครับ กรอบๆ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาครับ สีสันสวยงามครับ เดี๋ยวผมสิเอาไปหั่นครับผม หั่นออกมาก็หน้าตานี่ครับ สีสันน่ากินขนาดครับผม นี่ครับ ฉ่ำๆ เลยครับผม มาเด้อครับผม แซ่บๆ นำกันเด้อครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับผม สวัสดีครับ